สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER No Way นะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เสียงออดยาวของช่วงพักกลางวันดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศร้อนอบอ้าวของโรงเรียนมัธยมปลายชายล้วนแห่งหนึ่งเสียงนักเรียนในชุดนักเรียนสีกรมท่าเริ่มดังขึ้นพร้อมกับกลิ่นของข้าวกล่องขนมปังและน้ำส้มกล่องราคาย่อมเยา เมธวันนี้ไปโรงอาหารกันไหมเร็วๆหิวจะตายแล้วเสียงของภาคีดังขึ้นพร้อมกับมือที่ตบไหล่เบาๆไม่รอให้เมธตอบเดินนำไปแล้วเรียบร้อยตามสไตล์ของเขาสดใสออกแนวกวนๆและมีชีวิตชีวาจนเผลอมองตามได้ง่ายๆเมธยกมุมปากน้อยๆแล้วเดินตามไปเงียบๆอย่างเคยเขาไม่ได้พูดอะไรมากนักไม่ใช่เพราะไม่อยากพูดแต่เพราะพูดไปก็กลัวจะเผลอบอกอะไรที่ไม่ควรพูดออกไป ชอบเขาไม่ได้เขาเป็นแค่เพื่อนเมธท่องประโยคนี้ในใจมาหลายปีแล้วตั้งแต่ตอนม.ต้นตั้งแต่วันที่ภาคีเอาขนมาแบ่งให้ตั้งแต่วันที่เขาโดนเพื่อนแกล้งแล้วมีภาคีเป็นคนแรกที่ยื่นมือมาตั้งแต่วันที่เขาหัวเราะเพราะคนคนนี้อยู่ข้างๆนี่เมธ นายคิดว่าฉันควรไปจีบสาวโรงเรียนข้างๆตอนกีฬาสีปีนี้ไหมว่าภาคีถามขณะนั่งกินข้าวคำพูดไร้สาระเหมือนทุกวันแต่ก็พิเศษเสมอในสายตาของเมธ นายก็พูดแบบนี้ทุกปีแต่ก็ไม่ได้จีบใครจริงๆสักทีเมธตอบเรียบๆแต่ในใจกลับโล่งอย่างประหลาดเพราะคนที่ภาคีอยากจีบยังไม่ใช่ใครจริงจัง หน้าปีนี้ฉันจะเอาจริงละภาคีพูดพลางยิ้มตาหยีมือยังถือช้อนเต็มไปด้วยข้าวสวยและไก่ทอด เมธนั่งมองรอยยิ้มนั้นอย่างเงียบงันเขาไม่ใช่คนที่น่าจดจำไม่ใช่คนที่ใครจะหันกลับมามองและแน่นอนไม่ใช่คนที่ภาคีจะรู้สึกกับเขาได้มากกว่าเพื่อนสนิท แต่ถึงจะรู้แบบนั้นเขาก็ยังยอมเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ข้างๆภาคีอยู่ดี บ่ายวันเดียวกันหลังจากเรียนวิชาสุดท้ายในห้องเรียนร้อนอบอ้าวจนเหงื่อซึมตามข้างแก้มเสียงออดบอกเลิกเรียนก็ดังขึ้นนักเรียนแต่ละคนรีบเก็บของเตรียมกลับบ้านแต่ไม่ใช่เมฆกับภาคี เมธวันนี้แวะสนามบาสก่อนไหมอยากลองซ้อมชูตบ้างอภาคีว่าพลางโยนกระเป๋าขึ้นบ่าอย่างทะมัดทะแมงรอยยิ้มกว้างจนตาหยีทำให้เมธเผลอยิ้มตามออกมาแม้จะเหนื่อยล้าแค่ไหน อื้อไปดิเมธตอบสั้นๆพลางส่ายหน้าน้อยๆเหมือนระอา อย่าทำหน้าเหมือนจำใจไปดิเพื่อนกันต้อง support กันเว้ยภาคีแซวพลางหัวเราะเสียงดัง Support ให้ล้มมากกว่าเมธตอบกวนๆทำเอาภาคีหัวเราะลั่นกว่าเดิม ทั้งสองคนเดินไปยังสนามบาสหลังตึกเรียนท้องฟ้ายามเย็นไล่สีจากฟ้าอ่อนไปจนเกือบส้มหมู่เมฆลอยเอื่อยๆท่ามกลางเสียงนกและเสียงลูกบาสกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ภาคีหัวเราะขำกับท่าทางงุ่มง่ามของตัวเองตอนพยายามชูตะลูกบางจังหวะลูกก็หลุดออกนอกแป้นจนเมธสอดแซวไม่ได้ โอ้โหชูตครั้งนี้เหมือนส่งจดหมายไปนอกโลกเลยว่ะ หยาบคายอเมธนี่มันเทคนิคใหม่เขาเรียกว่าชูสไตล์อวกาศภาคีเถียงเสียงสูงก่อนจะหัวเราะตามเองอย่างขำตัวเอง เมธแค่ส่ายหน้ายิ้มยิ้มพร้อมหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายตามคำขอ ถ่ายรูปให้หน่อยดิเอาแบบเท่ๆนะภาคีตะโกนมา เมธยกมือถือขึ้นเล็งกล้องแต่ก็อดกระซิบเบาๆไม่ได้ ถ่ายเท่ๆคงต้องใช้โฟโต้ช็อปช่วยว่ะ โหเมธใจร้ายว่ะภาคีโวยวายแต่ก็ยิ้มกว้างกว่าเดิม ภาพในกล้องไม่เพียงแต่เก็บแค่ท่าทางทะเลนของเพื่อนสนิทแต่ยังเก็บหัวใจที่สั่นไหวของเขาไว้ด้วย หลังจากเล่นจนเหนื่อยภาคีก็ทิ้งตัวลงนั่งข้างๆเมธหัวเราะหอบๆพร้อมซบหัวลงบนไหล่ของอีกฝ่ายอย่างไม่รู้ตัว เหนื่อยว่าแต่ก็สนุกดีนะถ้ามีครูสอนบาสเก่งๆมาช่วยติวนี่คงดีเนอะ เสียงออดยาวดังขึ้นอีกครั้งในเช้าวันใหม่อากาศในเช้าวันนี้เย็นสบายกว่าปกติท้องฟ้าโปร่งและแดดยังไม่ร้อนจัดเหมือนเมื่อวาน ห้องเรียนปี2สายศิลป์ภาษาเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยจอแจระหว่างเพื่อนๆที่ต่างกำลังจัดโต๊ะเตรียมตัวสำหรับวิชาชั่วโมงแรกของวัน เฮ้เมธได้ยินข่าวยังวันนี้มีครูใหม่มาแทนคุณครูสมพงษ์ที่ย้ายไปแล้วภาคีโพล่งขึ้นระหว่างที่ยื่นขวดนมกลิ่นสตรอเบอรี่มาให้ เมธรับขวดนมมาเงียบๆก่อนเอียงคอเล็กน้อยอย่างสงสัย ครูคนใหม่ เขาว่ากันว่าหล่อมากกกกกกกภาคีลากเสียงยาวจนเมธหลุดหัวเราะเบาๆอย่าบอกนะว่าจะมีแฟนคลับครูอีกคน แน่นอนดิถ้าหล่อจริงฉันจะสมัครเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งเองภาคีพูดติดตลกก่อนจะหันไปตั้งใจเช็ดโต๊ะตัวเองแบบขมักเขม้น เมธมองท่าทางตื่นเต้นของเพื่อนสนิทแล้วก็ได้แต่ส่ายหน้าเงียบๆแต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆอย่างอธิบายไม่ถูก แล้วถ้าครูแก่หัวล้านอะ นายยังจะสมัครอยู่ไหมเมธพูดอย่าพลางยกยิ้มมุมปาก โหเมธนั่นมันหมวดสยองขวัญแล้วป่ะฉันจะวิ่งหนีตั้งแต่เห็นหน้าประตูห้องอภาคีทำหน้าโอเวอร์จนเมธหลุดหัวเราะออกมาเบาๆสักพักเสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตแขนยาวพับแขนและกางเกงและสีดำเข้ารูปพ่วงด้วยป้ายชื่อที่เขียนว่าอรัญอย่างชัดเจน ห้องเรียนที่เคยจอแจเงียบลงทันที ครูอารันยิ้มบางๆก่อนเอ่ยเสียงนุ่มแต่มีพลัง สวัสดีครับนักเรียนทุกคนผมชื่อรันจะมารับผิดชอบวิชาภาษาอังกฤษให้พวกเราต่อจากนี้ฝากตัวด้วยนะครับ ภาคีที่นั่งอยู่ข้างๆเมธสะกิดแขนเพื่อนทันทีกระซิบเสียงตื่นเต้น เฮ้ยเมธหล่อจริงด้วยว่ะ ขนาดนั้นเลยเมธถามพลางเหลือบตามองแต่เสียงของเขากลับเบากว่าปกติอย่างประหลาด เกินกว่าขนาดนั้นเว้ยฉันว่าคราวนี้ฉันได้การบ้านภาษาอังกฤษเยอะขึ้นแน่ๆเพราะจะตั้งใจเรียนสุดชีวิตภาคีพูดติดตลกพร้อมทำท่าขยิบตาแบบเจ้าเล่ห์ เมธหันไปมองหน้าภาคีเห็นแววตาเป็นประกายแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในช่วงหลายปีที่รู้จักกันมา เขาอดไม่ได้ที่จะเบือนหน้าหนีมองออกไปนอกหน้าต่างห้องเรียนแทน ทั้งที่ในใจมีบางอย่างเจ็บหนึบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลยสักนิด คาบเรียนภาษาอังกฤษเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเสียงกระดานลั่นเอียดเมื่อลายมือเรียบร้อยของครูอารันเริ่มเขียนหัวข้อการเรียนประจำวันลงไป เมธนั่งนิ่งพลางจดตามไปเรื่อยๆขณะที่สายตาของเขาก็เหลือบมองไปยังเพื่อนข้างกาย ภาคีดูตั้งใจเรียนผิดปกติขยันจดทุกคำพยายามเงยหน้ามองครูบ่อยกว่าปกติจนเมธอดขำในใจไม่ได้ ตั้งใจเกินไปแล้วมั้งเมธก้มลงกระซิบเสียงเบา ลงทุนเพื่ออนาคตเว้ยภาคีตอบกวนๆโดยไม่ละสายตาจากกระดาน อนาคตอะไรวางแผนจะสมัครเป็นเลขาส่วนตัวให้ครูหรือไงเมธแซวเบาๆแต่ภาคีกลับหันมายิ้มเจ้าเล่ห์ ถ้าได้จริงก็ดีนะจะได้อยู่ใกล้ๆครูตลอดเวลาไงภาคีตอบพร้อมทำท่าขยิบตาล้อเลียนจนเมธต้องเบือนหน้าหนีซ่อนรอยยิ้มจางๆเมธเพียงแค่ยิ้มจางๆแล้วหันกลับมาจดเนื้อหาต่อความรู้สึกบางอย่างแปลกแยกเริ่มซึมเข้าสู่หัวใจเขาทีละน้อย พักเที่ยงของวันนั้นภาคีแทบจะลากเมธไปโรงอาหารทั้งที่เมื่อก่อนเป็นเมธที่ต้องคอยเตือน เร็วๆเมธเดี๋ยวได้ไปนั่งโต๊ะเดียวกับครูด้วย โต๊ะครูนี่โรงอาหารหรือแฟนมีติ้งวะเมธแซวขำๆแต่ในใจเริ่มรู้สึกฝืดขึ้นมาเล็กน้อย เอาน่าคิดซะว่าได้กินข้าวกับเซเลบประจำโรงเรียนไง ภาคีหัวเราะร่าก่อนจะโบกมือเร่งเมธให้รีบตามมา พวกเขาหาที่นั่งได้ไม่ไกลจากโต๊ะของคณะครูนะครูอารันนั่งอยู่พร้อมกับเอกสารปึกหนาๆวางข้างตัว นายกล้าปะไปถามครูว่ากินอะไรเดี๋ยวฉันตามไปช่วยคุยภาคียักคิ้วให้เมธ ไม่นายอยากไปเองก็ไปสิเมธพูดพลางเอาหัวคิ้วชนมืออย่างอ่อนใจ โทษนึกว่านายจะเป็นปีกซ้ายให้ฉันหน่อยโคตรไม่ support เลยวิภาคีบ่นเบาๆแต่ก็ยิ้มขำแล้วหยิบถาดข้าวเดินไปยังโต๊ะครูอย่างมั่นใจ ทิ้งให้เมธนั่งมองแผ่นหลังนั้นด้วยความรู้สึกหน่วงๆในอก เขาควรจะหัวเราะตามหรือเอาใจช่วยเหมือนที่เพื่อนดีๆคนหนึ่งควรทำแต่เขากลับได้แต่นั่งนิ่งเงียบรู้สึกเหมือนบางอย่างที่เคยมีระหว่างพวกเขากำลังค่อยๆถูกความตื่นเต้นครั้งใหม่ของภาคีพัดห่างออกไปทีละนิด บ่ายวันนั้นหลังเลิกเรียนอากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลซึมตามไรผมเมธนั่งเหม่อลอยอยู่ตรงมานั่งหลังอรคาเรียนที่เดิมที่เขากับภาคีมักจะมานั่งเล่นกันเสมอในวันว่างๆแต่วันนี้เขานั่งอยู่คนเดียว เมธก้มลงมองเงาตัวเองที่ทอดยาวอยู่บนพื้นก่อนจะถอนหายใจยาวอย่างห้ามไม่อยู่ มานั่งทำหน้าเป็นหมาหงอยอยู่ได้เสียงคุ้นเคยดังขึ้นก่อนที่ภาคีจะเดินมานั่งลงข้างๆพร้อมโยนกระเป๋าสะพายลงพื้น เบื่อเมธตอบสั้นๆไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตาเพื่อน เบื่อหรือหึงครูกับฉันว่าภาคีพูดกลัวหัวเราะแบบหยอกเล่นอย่างที่ไม่เคยรู้เลยว่ามันทิ่มแทงใจเมธเข้าอย่างจัง เมธพยายามฝืนยิ้มก่อนตอบเรียบๆว่า ใครจะไปหึงนายได้ว่าเพื่อนกันโว้ย เพื่อนกันเพื่อนที่น่ารักสุดๆไปเลยภาคีพูดต่อแบบไม่ทันคิดเล่นเอาเมธได้แต่กำกระป๋องน้ำแน่นกว่าเดิม ภาคีหัวเราะเสียงดังพลางยื่นน้ำอัดลมกระป๋องเย็นเฉียบมาให้ เอาน่าอย่าทำหน้าเหมือนโลกจะแตกแบบนั้นสินายก็ยังเป็นเพื่อนรักอันดับหนึ่งของฉันเหมือนเดิมแหละ เมธรับกระป๋องน้ำมาแน่นมือรู้สึกเหมือนคำว่าเพื่อนรักที่ภาคีพูดมันยิ่งตอกย้ำกำแพงที่กั้นเขากับคนตรงหน้าออกจากกันให้หนาขึ้นกว่าเดิม เขาอยากจะบอกเหลือเกินว่า เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน แต่สุดท้ายก็ได้แค่เปิดกระป๋องน้ำอัดลมแล้วเงยหน้าขึ้นยิ้มกลบเกลื่อน รู้แล้วนะอย่ามาเว่นวุ่นวายเลยเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะช่วยนายจีบครูเองเอาประเมศพูดกึ่งแซวกึ่งประชด จริงเหรอนี่แหละเพื่อนแท้ภาคียิ้มกว้างก่อนจะยกมือมาตบไหล่เมธอย่างแรง เฮ้ยเบาๆไอ้บ้าไหล่ฉันจะหลุดอยู่แล้วเมธโวยขำๆกลบเกลื่อนความรู้สึกในใจ ก็อยากให้รู้ไงว่าฉันซาบซึ้งในน้ำใจนายขนาดไหน ภาคีพูดพลางหัวเราะร่า แรงจนหัวใจเมธสั่นไหวไปหมด แต่เขาได้แค่ยิ้มแล้วซ่อนทุกความรู้สึกไว้เบื้องหลังดวงตาที่เยือกเย็นเหมือนทุกที แม้ในใจจะร้องให้จนแทบแตกสลายก็ตาม เย็นวันต่อมาภายในโรงเรียนที่เงียบลงหลังเลิกเรียนมีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวกับเสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตบางเบา เมธนั่งอยู่ที่ม้านั่งตัวเดิมรอภาคีอย่างที่เคยชินแต่วันนี้เวลาล่วงเลยไปนานกว่าปกติจนแสงอาทิตย์เริ่มเอนต่ำเสียงฝีเท้าคุ้นเคยดังขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆของภาคีที่เดินมาพร้อมกับใครบางคน โทษทีเว้ยเมธฉันติดคุยกับครูอรัญเรื่องชมรมภาคีตะโกนมาแต่ไกลน้ำเสียงร่าเริงจนเมธได้แต่ยิ้มจางๆรับไว้ ไม่เป็นไรฉันชินแล้วเมธพูดติดตลกแต่ลึกๆในใจแสบซ่านอย่างบอกไม่ถูก ภาคีเดินมาทิ้งตัวนั่งข้างๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมยื่นขนมปังในห่อให้ นี่ไถ่โทษซื้อมาเผื่อนายด้วย เมธรับขนมมาในมือก่อนจะเอ่ยถามเสียงเรียบ ช่วงนี้ดูสนิทกับครูอรันนะ ก็นิดหน่อยกำลังคิดว่าจะสมัครเข้าชมรมภาษาอังกฤษที่ครูดูแลภาคียักไหล่แบบไม่ใส่ใจแต่แววตาเป็นประกายอย่างที่เมธไม่อยากเห็นเลย ดีนี่ นายไม่สมัครเหรอจะได้อยู่ชมรมเดียวกันไงภาคีถามพลางหันมายิ้มกว้าง เมธเบือนสายตาหนีหัวเราะแห้งๆก่อนตอบ ไม่อะฉันไม่ค่อยถนัดภาษาเท่าไหร่ขออยู่ชมรมถ่ายภาพเหมือนเดิมดีกว่า ภาคีทำหน้าผิดหวังเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อน เอาน่าอย่างน้อยก็ยังได้เจอกันบ้างล่ะว่านายหนีฉันไม่พ้นหรอก ใครจะหนีนายได้ว่าบ้าหรือเปล่าเมธแกล้งทำเสียงขุ่นขำๆแต่ในใจกลับอยากวิ่งหนีจริงๆภาคีหัวเราะร่าก่อนจะเอนหลังพิงม้านั่งมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี จริงๆนะเมธนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยรู้ปะ เมธเม้มริมฝีปากแน่นไม่กล้าตอบโต้ได้แต่หลุบตาลงต่ำกลัวว่าแววตาจะทรยศความรู้สึกที่เก็บงำมาเนิ่นนาน รู้สิ เขาพึมพำเบาๆราวกับบอกตัวเองมากกว่าต่อเพื่อน ไม่มีตำแหน่งไหนที่เจ็บปวดเท่ากับการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในสายตาของคนที่รักเขาทั้งหัวใจ เย็นวันเสาร์สนามหญ้าเล็กๆหลังโรงเรียนที่เคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาเมธกับภาคีนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่หลังเลิกกิจกรรมชมรมภาคีดูจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเพราะเขาเพิ่งได้พูดคุยกับครูอรัญอย่างสนิทสนมมากขึ้น เมธรู้ไหมครูอรัญเคยไปเรียนต่อที่อังกฤษด้วยนะเว้ยเก่งฉิบหายเลยภาคีพูดตาเป็นประกายพลางแกว่งขวดน้ำในมือไปมา เหรอสุดยอดเลยเมธตอบเรียบๆไม่แม้แต่จะหันไปมอง แล้วนายรู้ปะครูบอกว่าใครที่สนใจเรียนภาษาเพิ่มเติมครูจะติวพิเศษให้ฟรีด้วยนะนายไม่ลองสมัครจริงๆเหรอวะภาคีย้ำอีกครั้งน้ำเสียงเต็มไปด้วยความคาดหวัง เมธถอนหายใจเบาๆก่อนตอบ ไม่อะฉันไม่อยากไปเกะกะเวลาโปรดของนายกับครูเขาหรอก ภาคีชะงักหันมองหน้าเมธอย่างไม่เข้าใจ พูดอะไรของนายเมธนายเป็นเพื่อนฉันนะไม่มีคำว่าเกะกะหรอกเฮ้ยอย่าทำหน้าแบบนั้นดิ เมธหัวเราะเบาๆแต่แววตากลับเศร้าเกินกว่าคำว่าตลก ก็แค่คิดนะว่าช่วงนี้นายดูเหมือนจะมีโลกของตัวเองที่ฉันเข้าไปไม่ถึงแล้ว ภาคีเงียบไปนิดหนึ่งก่อนจะขยับเข้าใกล้เมธใช้ศอกสะกิดเบาๆอย่างเคย โลกบ้าอะไรของนายว่าอย่าคิดมากดิฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนไงเพื่อนกันเว้ยเมธเพื่อนโว้ย เมธยิ้มบางๆพยายามกลืนก้อนแข็งๆในลำคอลงไป ใช่เพื่อนกัน ใช่แล้วเพื่อนที่โคตรสำคัญเลยด้วยภาคีพูดต่อเสียงดังฟังชัดมือข้างหนึ่งยื่นมาโอบไหล่เมธแน่นๆแบบไม่รู้เลยว่าการกระทำแบบนั้นมันกำลังทำให้กำแพงที่เมธสร้างไว้สั่นคลอนหนักขึ้นทุกที เมธหลุบตามองพื้นยิ้มจางๆทั้งที่ในใจเจ็บจนแทบหายใจไม่ออก อย่าทิ้งฉันไว้ข้างหลังแล้วกันนะภาคีเขาพึมพำเสียงแผ่วเบามากจนภาคีที่นั่งอยู่ข้างๆยังแทบไม่ได้ยิน พูดอะไรนะ เปล่าไม่มีอะไรหรอกเมธรีบส่ายหน้าก่อนจะเอนตัวพิงต้นไม้มองท้องฟ้าสีส้มอมชมพูที่กำลังเปลี่ยนสีอย่างเงียบๆเย็นวันจันทร์บรรยากาศหลังเลิกเรียนยังคงคึกคักเหมือนเดิม แต่เมธกลับเดินเงียบๆมาคนเดียวบนทางเดินริมสนามลมเย็นโชยผ่านใบหน้าราวกับปลอบโยนความอ้างว้างในใจ ยังไม่กลับเหรอเสียงทุ้มอบอุ่นดังขึ้นข้างหลัง เมธหันไปช้าๆพบว่าคนที่พูดคือครูอรัญชายหนุ่มเจ้าของรอยยิ้มใจดีที่ทำให้ภาคีตื่นเต้นได้ทุกครั้งที่พูดถึง ครับรอเพื่อนอยู่เมธตอบเรียบๆก้มหน้าลงเหมือนไม่อยากสบตา ครูอรัญยิ้มบางๆเดินมาเท้าแขนกับรั้วไม้ข้างทางอย่างสบายๆภาคีสินะ เมธสะดุ้งนิดๆแต่พยักหน้าเบาๆเป็นคำตอบ ก่อนที่บทสนทนาจะดำเนินไปมากกว่านั้นเสียงตะโกนก็ดังขึ้นจากทางเดิน โทษทีครับครู ผมแวะไปซื้อของให้อาจารย์ฝ่ายปกครองนิดหน่อยภาคีวิ่งมาพร้อมรอยยิ้มเต็มใบหน้า ไม่เป็นไรครับภาคีครูอรัญหัวเราะเบาๆพลางยกมือห้ามวันนี้เหนื่อยไหมงานชมรมหนักหรือเปล่า ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับแต่สนุกดีโดยเฉพาะได้คุยกับครูนี่แหละภาคีตอบอย่างร่าเริงดวงตาเป็นประกายอย่างเห็นได้ชัด เมธที่ยืนอยู่ข้างๆทำได้เพียงมองภาพนั้นเงียบๆเหมือนตัวเองกลายเป็นคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง ถ้ามีอะไรอยากปรึกษาเกี่ยวกับชมรมหรือภาษาอังกฤษ ก็มาหาครูได้เสมอนะครูอรัญกล่าวอย่างใจดี จริงเหรอครับครูงั้นคราวหน้าผมขอเรียนเสริมเรื่องแกรมมาหน่อยได้ไหมครูสอนเข้าใจง่ายมากเลยภาคีพูดอย่างกระตือรือร้น ได้สิครับถ้านายตั้งใจแบบนี้ครูเต็มใจช่วยอยู่แล้วครูอรัญยิ้มกว้างพลางตบบ่าเบาๆอย่างให้กำลังใจ เมธยืนกำขวดน้ำในมือแน่นโดยไม่รู้ตัวความรู้สึกอึดอัดแผ่ซ่านไปทั่วอก ภาคีหันมายิ้มกว้างให้เมธไปดิหิวจะตายอยู่แล้วนายเลี้ยงนะวันนี้ อะไรของนายวะฉันไม่เห็นตกลงเลยสักคำเมธแกล้งโวยวายแต่เสียงที่เปล่งออกมากลับแหบพร่ากว่าปกติ ครูอรัญมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความเข้าใจก่อนจะหันกลับไปทางตึกเรียนอย่างเงียบๆและระหว่างที่มือของเมธถูกภาคีคว้าไว้แน่นเขาก็ได้แต่หวังว่าความอบอุ่นเล็กๆตรงนี้จะยังอยู่กับเขาอีกสักนิด โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ